สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดู Regency นะ ที่นะครับ วงการเรียกว่า Regency องุ่นเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้เห็นตัวเป็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปทีละขวดเลยวันนี้ได้มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ สามารถส่งมาขายผมได้นะ ผมยินดีรับซื้อราคาหลายบาทนะครับ นี่ นะครับ Regency นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ Regency ที่บอกว่าเป็น Regency องุ่นนะฮะ หรือ grape เนี่ยนะครับ ถ้านะฮะนี่ผมชี้ดู ถ้ามีตัวแบบนี้นะ finish เนี่ย grape เนี่ยแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อราคาหลักพันนะฮะ ต้องบอกว่าหลักพัน นะครับ นี่นะครับ มีลูกค้านะครับนำมาขาย นะฮะ ได้รับเงินไป หลายหมื่นนะ ต้องบอกว่าหลายหมื่นนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ใครมีนะครับแบบนี้นะฮะที่เขาเรียกว่าสภาพสวยบางคนนะครับ ถามผมว่าเฮ้ยคุณมาร์คผมก็มีสภาพเก็บเดิมเลยเก่าเดิมนะ พูดเหมือนพระเปียบเลยนะครับ นี่นะฮะผมให้ดูว่าสวยๆนะครับ เป็นยังไงเนี่ยถ้าเล่านะ สวยๆก็คือป้ายนะครับ แบบนี้ นะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะครับเพิ่งแกะจากกล่องนะฮะแล้วก็น้ำเต็มๆขวดแบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้ยังเรียกว่าสภาพสวยนะครับ น้ำแทบไม่ลดเลย นะครับ ขวดนี้ปี สี่ห้านะครับ ปีสี่ห้า นะครับ นี่ ราคาหลักพันนะฮะใครมีแบบนี้ นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ยกลังสิบสองขวดผมก็ซื้อนะฮะนี่ดูสภาพ สภาพลังนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห เก่าจริงๆนะฮะดูนะฮะอันนี้คือด้านในนะ ด้านในยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนอกนะฮะเดี๋ยวนะครับ เอฟ ซี อาจจะตกใจนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ นี่ดูนะครับ นี่ เก่าจริงนะฮะเก็บเดิมด้านนอกเก่าไม่เป็นไรนะ ขอด้านในเห็นนะเนี่ยผมเพิ่งแกะนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูเผื่อท่านใดนะครับ มีแล้วอยากขาย เฮ้ย คุณมาร์ครับซื้อเหล้า Regency แบบนี้นะครับ นะ นะครับ ราคาหลักพันนะครับ แบบนี้นะครับ นะในห้างน่าจะขายหลักร้อยนะ ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ แบบนี้หลักพัน นะครับ ใครมีนะ ยินดีรับซื้อนะครับ นี่ไม่ต้องเถียงกันนะฮะแบบนี้ เผื่อท่านใดไปเจอแบบฟุกๆนะ ผมยงอ่ายินดีรับซื้อยกลังเลยนะฮะแบบนี้ นะครับ คุณมีหลายลังก็ ก็ก็รับซื้อหลายลังนะฮะนี่แบบนี้ นะครับ ปีสี่ห้าเห็นไหม นะครับ กล่องก็จะเขียนว่า grape เลยนะฮะ นี่นะครับ มีบางปีนะครับ กล่องไม่เขียน grape แต่ด้านในเป็น grape ก็รับซื้อนะครับ นี่รับซื้อ นะครับ นี่แบบนี้คือสภาพสวยเดิมจริงนะฮะใครบอกว่า Regency เนี่ย นะครับ ตัวใหม่ก็หายากอยู่แล้วนะฮะอันนี้ตัวเก่าคุณคิดดูแล้วกันนะฮะปีสี่ห้านะยังมีนะครับ ยังมีเห็นไหมยังหลงอยู่นะครับ ส่วนมากนะครับ เจ้าของเนี่ยเท่าที่ผมไปสัมภาษณ์มานะฮะก็จะอารมณ์ว่า นะครับ คนเอามาให้ เก็บจนลืมอะพูดง่ายๆนะครับ ปีใหม่ก็เลยแกะมาดื่มนิดนึง พอเห็นคุณมาร์คเฮ้ยคุณมาร์ครับซื้อหลักพัน โอ้น้ำตาเล็ดเลยนะฮะบางคนนะครับ ดื่มไปเป็นลังนะฮะก็เงินหายไปหลักหมื่นนะ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ผมแนะนำเสมอนะเหล้าเรียนซี่เนี่ยไม่ได้เรียกว่าปั่นราคานะ คุณต้องเข้าใจว่าของมันหายาก นะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ rare item นะครับ นี่ rare item จริงนะครับ ไม่ได้ปั่นราคานะ รับซื้อจริง นะครับ นะคุณไปดูได้เลยนะ ผมรับซื้อตั้งแต่ ปีสองห้าสองห้าเลยนะ ฉลองกรุงสองร้อยปีนะครับ อันนั้นคือหลักหมื่นนะ ขวดเขียวทึบนะครับ มีขวดเขียวใสอีกนะ บางคนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเขาเล่นกันแบบนี้ ใช่ครับเขาเล่นกันแบบนี้ คุณต้องเข้าใจนะ วงการเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ ถ้าคุณนะครับ มีลู่ทางคุณเห็นว่า โอเค ส่วนนี้ทำกำไรได้นะ คุณก็ไปหามาขายแค่นั้นเองนะครับ เพราะมันมีคนรับซื้อ นะครับ แบบนี้ หายากนะครับ แบบนี้หายากผมบอกเลย สภาพกิ๊บกิ๊บสวยๆแบบนี้ยิ่งหายากนะครับ นี่นะเต็มส่วนมากกล่องก็จะแบบไม่อยู่อย่างนี้นะ นี่ นะครับ ผมเคยไปเจอนะฮะได้มาก็สอบถามมานิดนึงว่า แต่ก่อนแต่เดิมนะไม่ใช่เจ้านี้นะครับ แต่ก่อนแต่เดิมเขาเปิดร้านเป็นร้านขายของชำแล้วขายไม่ได้นะครับ กิจการเซ้งไปปิดไปนะครับ ยกเหล้าไปเก็บไว้ในโกดังจนลืมนะฮะแล้ววันหนึ่งนะครับมีคุณมาร์คทำคลิปว่ารับซื้อ เขาออกมานะออกมานะครับ นะครับ มีหลายลังนะครับ หลายลังบางเจ้ามีเป็นสิบลังนะฮะ นะครับ แบบนี้รับซื้อนะฮะ มีเยอะก็รับซื้อเยอะนะครับ นี่นะฮะผมเข้าใจว่าผมน่าจะเป็นนะครับ เจ้าแรกๆเลยที่มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะ ว่าผมรับซื้อเหล้ารีเจนซี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะฮะที่แพงนะครับส่วนมากจะนำไปสะสมนะครับ เก็บเป็น story ของตัวเองนะครับ คุณไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องแบบมีดราม่าเฮ้ยเหล้ารีแพงเกินไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ส่วนมากคนที่เขาซื้อเนี่ยนะครับเขานำไปสะสมนะฮะผมบอกอย่างนี้นะฮะ นะครับเหล้ารีราคานี้ถ้าคุณไปดื่มเนี่ยนะครับ ดื่มแค่ครั้งเดียวพอนะฮะครั้งต่อไปถ้าได้มาก็เก็บดีกว่านะครับ นี่แบบนี้นะครับ ใครมี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่อง นะครับ นี่เห็นไหมครับ กล่องแบบนี้ เรียนซี่สภาพกิฟมากเลยนะ ถ้าคุณเห็นกล่องจริงๆสำหรับกล่องนี้นะ จะเลื่อมเลื่อมทองเห็นไหมอันนี้ก็เห็นแล้วนะเนี่ยเลื่อมทอง นะครับ สภาพสวยเดิมจริง แล้วก็เจ้าของเก็บเดิมมากนะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้ดูดิฮะ คุณคิดดูนะ ผมคิดว่าน่าจะเกือบยี่สิบปีนะ ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปีปลายๆเนี่ยสภาพยังเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คุณคิดว่าของอย่างเงี้ยนะ หาง่ายหาง่ายเหรอฮะไม่ง่ายนะ นะครับ นี่นะฮะราคาสูงไม่ต้องแปลกใจนะนะครับ ผมรับซื้อนะครับ นี่นะฮะรับซื้อนะครับ ก็รับซื้อเอ่อลูกค้ามา สองลังนะครับ นี่ ทั้ง Regency ที่เป็นเรียกว่าองุ่นกับ Regency ที่เป็นตัวธรรมดา นะครับ รับหมดนะครับ ขอให้เก่า เกินสิบปีนะฮะ นะครับ ส่วนราคาบางคนนะฮะไม่เก่ามากอยากได้ราคาสูงก็ไม่ได้นะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ นี่ นะครับวันนี้เอามาคลิปมา rerun ให้อีกรอบหนึ่ง rerun คือมาทำนะฮะคลิป Regency องุ่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากที่โอ้ยช่วงนี้คนทักมาขายเยอะมากนะครับ นี่แบบนี้เล่านะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะมี Regency ทุกรุ่นขอให้เก่านะครับสองร้อยปีเนี่ยผมยิ่งรับเลยหลักหมื่นนะใครมีนะครับ มาแลกเป็นเงินได้นะครับ เอาไปใช้หลังปีใหม่นะ สบายสบายชิวๆเลยนะฮะโอเคนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยกันนะฮะแล้วก็ไม่ใช่นะพูดผิดนะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ยังนึกถึงผมนะสำหรับเหล้า Regency แล้วก็นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะ ใครมีพระนะครับ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ ผมยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเหล้า Regency องุ่นแบบนี้ นะครับ ใครมี นะครับ add ไลน์ผมถ่ายรูปมาดูนะฮะราคาตกลงกันได้ ผมรับซื้อถึงที่นะฮะมีเยอะก็รับซื้อเยอะนะฮะโอเคนะครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะฮะจะได้เป็นกำลังใจนะสำหรับสายนะฮะสุราไทย แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะ นะครับ ได้เจอกันแน่นอนครับ ไปละครับ ขอบคุณครับ